sẽ hay đủ, hay đủ cho nôn đùe, nôn nỗi, nó ăn gì, anh เห็นได้เห็นเห็นคนเลี้ยงด้วยทั้งคนทนั้งนาคนะฮกบอมานีมานะลูกมา,าลูกอ่ะเอาเอาเปรดสมัย ตอนนี้น้องมาพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวหกตัวอยู่ข้างหลังไปไหนตกใจกห่านสวัสด,ดีจ้าสวัสด,ดีจ้าพี่เทมดาเดินดินให้ดูตกใจห่าน ก็กำลังกลับคืนมากำลังมาตกใจห่านแล้วจะโดดหนีไปทำไมมาเอาอันนี้ล่ะอันนี้โอ๊ยหยุด๋ยเดี๋ยวงุมแค่หลอดให้ ทั้งมุมแค่หอดให้เมื่อกี้หรือแค่หอดหลุดมือหันหลังให้อีกอันเลืกเอาเราเปรียสอมานุติกรีนุตีมาแค่นั้นเท่านั้น Krak, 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 krak. <tellan> Kinjaire. Ok, okkyo. <Occhio>. Ini, Okkyo. <tellan> เสียงเสียงเคี้ยวแครอทกลับกรับกลับ Pi piace mais, Sim, piace, piace sempre mais para vai porque... sí? mais, um po mais. me <laughs> é oh, simpático. Quando vai, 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 bambini bambini. Né? เด็กเด็กเด็กน้องเขาน่ารักมากอ่ะอะลูกอะสามตัวเลยทีเนี่นเอาลูกเขาเบื่อแครอทเขาเบื่อเขาโพดเขามาเอาแครอท น่ารักเกินไปไหม